ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมมิสเตอร์ชาเย็นครับ วันนี้ผมอยู่ร้านรวมชัยจักรกลเกษตรครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ ร้านเพิ่นใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับมีเครื่องมือการเกษตรหลากหลายให้เราเลือกนะครับ โรงสีข้าวขนาดน้อยก็มีครับ เครื่องพ่นยาก็มีครับ นี่ครับด้านในครับวันนี้จะพามาชมโครงรถไถนาเดินตามครับ รถไถนาเดินตามพรวนดินก็มีครับ
บิ๊กจิ๋ว88ครับ
ครับนี่ครับคือโครงบิ๊กจิ๋ว88ครับ บิ๊กจิ๋ว88 2009ครับ2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังครับ ราคา 27,000 บาทครับ ส่วนตัวนี้เป็นรถไถนาเดินตามพรวนดินครับ มีเก้าอี้บังอยู่ครับบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งครับ มีโครงรถประมาณ5ยี่ห้อครับให้เราเลือกครับ นี่ครับโครง บิ๊กจิ๋ว88 2009ครับ ราคา 27,000 บาทครับ ส่วนตัวนี้โครงสยาม NC พัด X ครับ ราคา 31,000 บาทครับ เป็นคันเดียวนะครับ โครงสยามนี่3เกียร์เดินหน้าครับ1เกียร์ถอยหลังครับ นี่คือโครงบิ๊กจิ๋ว88อีกตัวหนึ่งครับ ร้านเพิ่นมีโครงหลายยี่ห้อให้เราเลือกนะครับ นี่ครับ2เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังครับ จะพามาชมด้านหน้ากันบ้างนะครับ บิ๊กจิ๋ว88 2009 ราคา 27,000 บาทถ้วนครับ โครงสยาม NC พัด X คัดเดียวนะครับ 31,000 บาทครับ ด้านหน้าสี่โค้งนี่จะมีโค้งบิ๊กจิ๋ว88 แล้วก็ลิงลม2โค้งนะครับ ตรงกลางลิงลม2โค้งครับ สีน้ำเงินกับสีแดงครับ อะไรเกี่ยวกับรถไถนานี่มีครบนะครับ แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรนี่มีครบครับ เพลารถไถนาเดินตามก็มีครับ ล้อยางก็มีครับ ผานรถไถนาเดินตามก็มีครับ มีครบทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวจะพามาชมโครงรถไถนาอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้เป็นผานยกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตามตราเงาครับ นี่ครับตราเงาเลยครับ อันนี้หางลิงลมครับ สีแดงนี่ก็หางลิงลมเหมือนกันครับ หางลิงลมมี2โค้งนะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงครับ อันนี้ลิงลมนะครับ ตัวนี้โค้งตาเงาครับ สวยงามนะผมว่าตัวนี้ ส่วนราคาโครงลิงลมกับโครงตาเงาผมบ่ได้สอบถามเพิ่นครับ ถ้าพี่น้องอยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรไปหาเพิ่นได้นะครับ เบอร์โทร 061 462 3911 รวมชัยจักรกลเกษตรครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ